หากมองฉันนึกถึง
สงสารวันชัยมันหนักแก้ว แก้ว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 
เฮ้ยแก้วแก้วแก้วนี่แก้วฟื้นแล้วเหรอ แก้วแก้วได้ยินพี่ไหม พี่วันชัยเองแก้ว
น้ำ
อะไรนะ
น้ำ
น้ำน้ำน้ำเอาน้ำพี่มาโนดเอาน้ำไปหน่อยพี่มาโนดเร็วเร็วน้ำเดี๋ยวน้ำกำลังมานะจ๊ะโอ้ยพี่ดีใจจังเลยแก้วฟื้นแล้วอ่ะ ขอบคุณครับแก้วกินน้ำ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 จ้ะน้ำ แก้ว
ป้าปีบล่ะ ป้าปีบ ป้าปีบอยู่ไหน นายวันชัย ไปตามป้าปีบให้ฉันหน่อย
นี่ คุณ คือคุณวิเหรอ
อะไรเล่า ฉันบอกไปตามป้าปีบให้หน่อยไง
นี่คุณวิคารดาจริงๆเหรอเนี่ย คุณกลับเข้ามาอยู่ร่างเดิมแล้วนะ
อะไรนะ
คุณกลับมาอยู่ร่างเดิมแล้ว
วิกันดา กังหวานไก่
โอ้ระวังระวังระวังครับคุณวิ คุณวิระวัง ระวังระวังใจเย็นครับ
ฉันกลับร่างเดิมแล้วเหรอ
ใช่ครับ
จริงๆเหรอ
จริงสิครับ
จริงๆเหรอ กระจกกระจก
กระจกกระจกเอากระจกเอากระจกเอากระจกพี่โรจน์พี่ราตรีกระจกเร็วกระจกกระจกกระจกเร็วใจเย็นใจเย็นเอากระจกกระจกครับกระจกกระจก
กระจก
เฮ้ย
อ้าวฉันกลับมาแล้วฉันกลับมาแล้วฉันกลับมาแล้ว
ครับครับครับโอ้ย
ฉันกลับมาแล้ว ฉันจริงๆด้วยฉันจริงๆด้วยโอ้สวยเหมือนเดิมสวยเหมือนเดิมสวยเหมือนเดิมโอ้โอ้ฉันกลับมาแล้ว โอ้พี่รักเนื้อฉันกลับมาแล้ว
คุณวิครับ คุณวิคุณวิคุณวิ
อะไร
คุณวิคุณวิ นี่ ถ้าคุณวิกลับร่างเดิมแล้วอะ แล้วแก้วตาล่ะ
แก้วตา แก้วตาล่ะแก้วตาอยู่ไหนแก้วตาแก้วตาอยู่ไหนแก้วตาอยู่ไหน
แก้ว เฮ้ย
แก้วตา
แก้ว
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว รอด้วยรอด้วยโอ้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 รอด้วยรอด้วย
อะไรอ่ะ
แก้ว
แก้วตาแก้วตาแก้วตา แก้วตา ป้าปี ป้าปี ป้าปี
โอ้ ฉันดีใจด้วยนะ แต่คุณหนูของฉันน่ะยังไม่ฟื้นเลย จ้ะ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 นะจ๊ะจ้ะ คุณหนูฉันยังไม่ฟื้นเลยนะ ขอไปดูคุณหนูก่อน
ป้าปี นี่ ฉันไง ฉันวิกันดากังวานไกล คุณหนูของป้าปีบไงจ๊ะป้าปีบ
คุณหนู
คุณวิ
ป้าปีบ
คุณผู้หญิง
คุณผู้หญิงจริงเหรอเนี่ย สมใจ สมคิด คุณผู้หญิงจริงๆด้วย
คุณผู้หญิง
ป้าปีบ มันกลับมาแล้วป้าปีบ
คุณวิครับ ขอโทษนะครับ
เชิญค่ะ
แก้ว แก้วต้องกลับมาสิ ตอนนี้แก้วอยู่ที่ไหนอะ
แก้วตา แก้วตาเธอฟื้นสิ ไหนเธอบอกว่า เธอรักสามีของเธอไง ตอนนี้ในวันชัยอยู่ตรงนี้แล้วนะ ถ้าเธอรักสามีของเธอ เธอต้องฟื้นสิแก้วตา เธอต้องกลับมานะแก้วตา แก้วตาได้ยินฉันไหม
แก้ว แก้วอย่าปล่อยให้พี่อยู่คนเดียวนะ แก้วต้องตื่นมาคุยกับพี่สิ ได้ยินพี่ไหม
แก้วตา ฟื้นสิแก้วตา เธอต้องฟื้นนะแก้วตาฟื้นสิ แก้วตา แก้วตาเธอต้องกลับมาให้ได้นะแก้วตา เธอได้ยินฉันไหม แก้วตาฟื้นขึ้นมาสิแก้วตา
ไม่ครับ
แก้ว
หากมองฉันไม่ถึงหัวใจ เธอจะรู้ ว่าคนคนนี้ยังคงเหมือนเดิมอยู่ ไม่ว่านานเท่าไร อยากให้รู้ไม่ว่าอะไร จะเปลี่ยนผันไปสักแค่ไหนแต่สิ่งสุดท้ายที่ยังมั่นคงเสมอไป คือหัวใจ ที่รัก